สวัสดีครับแฟนๆชาว Absolute Used Car และแฟนๆKawklong แชแนลทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำสัญญาที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ วันนี้นะครับผลอนุมัติมาเมื่อวานแล้วนะครับ วันนี้นะเรานะฮะจากที่โอนรถเสร็จอะไรต่างๆ เก็บงานให้ลูกค้าเสร็จปุ๊บนะฮะเราก็พร้อมที่จะส่งมอบรถแล้วนะครับ วันนี้ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถที่ร้าน Absolute Used Car นะครับ ลูกค้าอยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นี่เองครับ อยากจะขอเอารถไปส่งให้นะครับ ทางทีมงานของเรานะฮะก็ไม่ได้รอนะครับ วันนี้เตรียมส่งมอบรถที่อำเภอหางดงนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบโมงนะลูกค้านัดประมาณ สิบเอ็ดโมงครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับทาง Absolute Used Car ของเรานะครับ พร้อมที่จะนำส่งรถคันนี้นะครับ Mitsubishi Mirage นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับหรือว่าปี สองพันสิบสาม นะครับ ลูกค้าสัญญาอนุมัติแล้วนะครับ ที่ทำสัญญาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับ วันนี้เราพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวพา Mitsubishi Mirage คันนี้นะไปส่งมอบให้กับลูกค้าด้วยกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้เราก็กำลังเอารถมาส่งให้กับลูกค้านะครับ มากับน้องเอ็มนะฮะวันนี้มาเป็นโชเฟอร์ให้เรานะครับวันนี้ฮะ ก็ ลูกค้ากำลังรอรับแล้วนะครับ วันนี้นะฮะอ่าไม่มีเวลาไปรับในเมืองนะครับ เดี๋ยวทางทีมงานของเรานะฮะจะเอารถไปส่งให้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับผม เดี๋ยว ไปต่อกันเลยนะตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่ปั๊มปตท หางดงนะครับ ผมอยู่ใกล้ๆกาดฝรั่งนะครับ วันนี้นะฮะลูกค้าไม่สะดวกมานะครับ เราก็เอารถมาบริการส่งถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายสักบาทนะครับ วันนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กับลูกค้าแล้วพี่ตั้มนะครับพี่ตั้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เราไปทำสัญญาที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าเชียงใหม่นะครับ ซึ่งลูกค้าติดงานนะครับ ไม่สามารถไปทำสัญญาที่ร้านได้เราก็บริการส่ง เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะไปทำสัญญาถึงที่นะวันนี้นะลูกค้าวันนี้หยุดนะฮะก็ขอเอารถมาส่งให้ที่บ้านนะครับ บ้านลูกค้าอยู่ที่หางดงนะพี่เนาะ
ครับผม
ก็เอามาส่งถึงที่เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าน้ำมันนะฮะฟรีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับพี่ตั้มสำหรับการออกรถกับ Absolute Used Car ครับออกง่ายไหมครับพี่
ครับผม ออกง่ายมากครับผม
ครับผมทีแรกทีแรกกะว่ายังไงบ้างครับทีแรก
อันนี้ อ่า ทีแรกคิดว่าจะไม่ผ่านครับผมเพราะ
ครับผม
อ่า อ่า ประวัติเมื่อก่อนไม่ค่อยดีครับผม
อ่าครับ อันนี้ทางทางร้านเราช่วยดันนะครับพี่เนาะ
ครับผม ครับ
อ่าก็ถึงแม้นะฮะลูกค้าจะมีประวัติเมื่อก่อนนะอาจจะมีติดขัดอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าทุกคนต้องมี ปัญหากันอยู่ละ แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะพี่เนาะ
แต่
ตอนนั้นก็ยังไม่กล้าลองนะพี่เนาะว่าเออกลัวจะติดนะพี่เนาะ
ครับ ครับ
แต่สุดท้ายนะครับ ลูกค้าเครดิตผ่านนะครับอ้าวฮะฮะเป็นยังไงบ้างครับ ลูกค้าเครดิตผ่านเฉยเลยนะฮะแล้วก็ทางร้านเราก็ช่วยดันนะฮะก็ เอกสารต่างๆนะครับพี่เนาะแล้วก็ การติดต่อกับที่ทำงานนะต่างๆ เราก็ช่วยดันทั้งลูกค้าทั้งที่ทำงานนะฮะก็สุดท้ายผลอนุมัติมาเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เป็นไงบ้างครับพี่คันนี้ราคาเบาๆนะพี่นะแสนกว่าบาทนะฮะ หนึ่งแสนกว่าบาทนะครับคันนี้ก็ผ่อนเบาด้วยนะครับพี่เนาะก็ ทำสัญญาอนุมัติภายในสามวันนะครับคันนี้นะครับผมก็มันจะติดเสาร์อาทิตย์นะฮะที่จริงถ้าไม่ติดเสาร์อาทิตย์ก็อนุมัติภายในหนึ่งถึงสองวันแค่นั้นแหละฮะก็วันนี้ก็ขออ่ายินดีด้วยนะครับพี่ตั้มเนาะนะฮะพี่ตั้มมีอะไรจะฝากคนที่อยู่ทั้งบ้านกำลังดูอยู่ได้บางทีเขาอาจจะเคยมีล่าช้าเคยมีประวัติไม่ค่อยดี
ครับผม
แต่ว่าผ่านมานานละ อยากจะลองเชิญชวนเขาเขายังไงบ้างไหมครับพี่เกี่ยวกับเต็นท์แอบโซลูทขอแนะนำเขาได้นะครับผม
ครับผมคนไหนสนใจนะครับซื้อรถนะครับขอแนะนำอ่า
ฮะ
Absolute Used Car นะครับผม
ครับผม ก็
อ่าทางเต็นท์อ่าช่วยดันครับผม
ฮะ ครับผม
ครับ
นะฮะแม้จะมีประวัติ ไม่ดีมาก่อนลองมาลองมาเช็คลองมาเซ็นลองมายื่นเอกสารดูก่อนนะพี่นะ
ครับ
อ่าไม่แน่คุณอาจจะผ่านก็ได้นะฮะ ดังนั้นปรึกษาได้นะครับที่ Absolute Used Car นะครับผมทักแชทมาได้นะครับผมทุกวันทุกเวลานะครับขอคำปรึกษาการออกรถก็ได้นะครับอาจจะขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเครดิตบูโรของตัวลูกค้าก็ได้นะครับผมทางทีมงานเราคอยตอบแชทให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ไปส่งรถที่ไหนจะรีวิวคันไหนนะฮะโปรดติดตามกันด้วยนะครับทุกช่องทางนะครับผมวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมลาไปกับพี่ตั้มเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวส่งมอบรถให้กันเลยครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ